สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พา อ่ามาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว รถใหญ่มาแล้ว วันนี้พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม หลังจากที่หายไปเกือบเป็นเดือนครับผม ไปไทยมาครับ <laughs> ไปกรุงเทพมาครับผม เนี่ยไม่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับ เอฟ ซี ถามหาเยอะแยะเลยครับผมก็เลย วันนี้กลับมาได้ไม่นานนะครับ ก็เลยต้องรีบมาหา ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ไปรีวิวบ้านมาที่อำเภอเมืองครับ พอเสร็จแล้วนายช่างใหญ่กับ ศรีสะเกษสร้างบ้านกับนายชาแนลก็เลยไปเยี่ยม บ้านอีกหลังหนึ่งครับ ก็เลยขออนุญาตมาแวะ เยี่ยมชมให้ เอฟ ซี ได้รับชม ความคืบหน้าของบ้านไอ้บ้าน อุ๋งอิ๋งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวชุดเต็มรอชมเร็วนี้นะครับผม อันนี้เป็นนะครับ ไลฟ์สดให้ดูก่อนครับผม เราจะบินโดรนกัน ไปกันเลย นี่บ้าง เห็นแล้วครับพี่น้อง อ่า อันนี้ก็จะมาดู มุมสูงไปพร้อมกันเลยนะครับผม ขออยากเข้าร่มก่อนนะครับ อืม คือเป็นไงบ้างเอ่ย กดให้บันทึกก่อนนะครับ อืม บันทึกแล้ว ไปไหนต่อ ต้องดูนะมุมสูงลมแรงมากครับวันนี้ ลมแรงมากครับ ดูข้าวเขียวสวยงามมากครับพี่น้อง ดูมุมสูงนิดนึงนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนพี่น้องเอ้ย อ่า วิวอลังการงานสร้างเลยครับ พันล้านครับผม <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง หาปุ่มไม่เจอ หาปุ่มไม่เจอนะครับ อยากให้ดู เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้ดูข้างนอกก่อน อืม นู่นครับ เพจขึ้นไปแล้ว ต้องขอบคุณศรีสะเกษช่างบ้านนะครับ นายชาแนล แล้วก็ นะครับ หลังบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ที่ช่วยดูแลความสะอาดเรียบร้อยของบ้านได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน บรรยากาศรอบบ้านนะครับผม อันนี้นะครับสวนสัตว์เออไม่ใช่ครับ ที่เลี้ยงปลาของน้องเขาครับ ตัวใหญ่มากครับ มีทั้งกบมีทั้งปลานะครับ มีคุณน้าดูแลอย่างดีเลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศทั่วไปโอ้ข้าวสวยมากครับ ตอนแต่ก่อนไม่ไม่สวยขนาดนี้ครับ ตอนนี้สุดยอดเลยครับ ผมเขียวสูงท่วมหัวผมแล้ว แต่ก่อนเอโดขึ้นมาวิ่งเล่นนะครับ ตอนนี้ตอนที่เขาตัดปลายข้าวใหม่ๆนะครับอ่าตอนนี้เขียวขจีสวยงามมากครับพี่น้องนะครับอ้าวลืมบินโดรน <laughs> อยู่ที่เดิมครับพี่น้องโอเคโอเคโอเค <laughs> ลืมเลยลืมเลยเออสวยงามแล้วแบตจะหมดไปก้อนแล้ว <laughs> หมดแต่โม้ <laughs> นะฮะอยู่ทางทิศเหนือของบ้านน้องครับสวยครับ มีดอกบัวบัวตูมนะครับบัวบานอีกหน่อยก็บัวบานแล้วครับผม อันนี้เป็นบัวตูมอยู่นะครับผมสวยงามมากเลยอืมอืมเดี๋ยวค่อยชมกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบินโดรนก่อนนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเดี๋ยวค่อยดูชุดเต็มนะครับ สมปองมีเดียแล้วก็เบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ